เตือนภัยร้านทองทุกร้านและโรงรับจำนำครับ ช่วงนี้ในช่วงโควิดระบาด ก็เริ่มมีทองปลอมกลับมาระบาดอีกครั้งแล้วครับ โดยวิธีการของมิจฉาชีพก็คือ จะทำทีนำทองปลอมที่เป็นท่อนเล็กๆ มาเช็คกับทางร้านก่อน ซึ่งลักษณะของทองปลอมก็จะเป็นลายทาโร่ที่หุ้มหนามากๆ ซึ่งมิจฉาชีพจะอ้างว่าทองนี้คือทองที่เจอมาข้างทางบ้าง ริมถนนบ้าง ถ้าเกิดร้านไหนดูทองไม่ขาดและเผลอไปรับซื้อเข้า ไม่นานสักเดือน 2 เดือนพวกมิจฉาชีพพวกนี้ก็จะเอาเส้นใหญ่มาจำนำ จริง ๆ วิธีที่มิจฉาชีพพวกนี้ใช้เนี่ย มันเป็นวิธีที่ไม่ได้ใหม่อะไรครับ แต่ผมก็อยากฝากร้านทองและโรงรับจำนำทั้งหลายให้ระมัดระวังครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าสงสัยหรือมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับ วิธีเช็คทองปลอมลายทาโร่ที่หุ้มทองหนา สังเกตตรงจุดที่ทองมีความแข็งผิดปกติ ให้เราใช้ตะไบตะไบทองตรงจุดที่แข็งแล้วลงน้ำกรดเช็คครับ ถ้าขึ้นดำหรือเป็นฟองเขียวรับรองว่าของปลอมแน่นอนครับ ซึ่งทองปลอมที่ผมถืออยู่เนี่ย ถ้ามาแบบเต็มเส้นจะถือว่าเนียนมากๆ และมิจฉาชีพพวกนี้ก็ยังรู้ดีว่าเมื่อเวลานำทองมาจำนำทางร้านทองหรือโรงรับจำนำจะไม่สามารถเช็คด้วยการฝนหรือตะไบได้ ถึงขนาดเป่าไฟยังแทบจะไม่ดำ ฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะครับ